สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาแนะนำวิธีการหาคูณสองคูณสี่คูณสามนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกคือคูณสองฟรีนะผมอย่างที่สองคือคูณสามไม่ฟรีแล้วนะครับผมตั้งแต่คูณสามขึ้นไปไม่ฟรีนะครับต้องหาจากนี่ครับผมตรง Robux เท่านั้นนะครับนี่ครับมีวิธีหาอยู่สามวิธีด้วยกันนะครับวิธีที่แรกนั่นก็คือเติมครับผมนี่ฮะใช้ Robux ซื้อเลยครับผมซึ่งมันแพงเกินไปครับผมไม่แนะนำนะครับ วิธีต่อไปวิธีที่สองคือคือแนะนำที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คือฟาร์มนะครับผมฟาร์มเวลใน game นะครับนี่ครับเวลตรงหลอดด้านบนเห็นไหมครับตรงนี้คือเลเวลของเรานะครับยิ่งเราเวลเยอะเราจะยิ่งได้โทเค็นเยอะนะครับผมนี่ครับโทเค็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกๆหนึ่งเวลนะฮะที่อัพก็จะได้โทเค็นหนึ่งโทเค็นนะครับ ก็เท่ากับว่าเราต้องหาโทเค็นให้ครบสิบห้าโทเค็นนะครับหรือเล่นถึงเวลสิบห้าก็จะได้คูณสามฟรีๆแล้วนะครับไม่ต้องไปเติมให้เสียเวลานะฮะเอ้ยไม่ต้องไปเติมให้เสียตังค์นะครับอย่างต่อไปก็คือ วี ไอ พี นะครับผมแนะนำอย่างนี้นะฮะเราซื้อคูณสามเสร็จปุ๊บเราเก็บซื้อ วี ไอ พี เลยครับนะฮะแต่ผมพลาดตรงที่ผมเอ่อผมชอบความไวไงผมก็เลยซื้อคูณสี่ต่อนะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่อยากรอ วี ไอ พี แล้วมันนานเกินไปผมก็เลยจัดมอเจมมาแทนนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดใครคิดว่าต้องการคุ้มที่สุดก็คือคูณสามแล้วก็ วี ไอ พี นะครับแล้วค่อยเก็บตังค์ซื้อคูณสี่หรือมอเจมทีหลังก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะอย่างต่อไปคือวิธีที่สามนะฮะก็คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็คือให้เพื่อนเติมให้นะฮะไม่เสียตังค์แล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยนะครับ <laughs> ก็มีวิธีประมาณนี้นะฮะหลักๆก็คือโดยรวมประมาณนี้ยังไม่มีวิธีอื่นนะในสายตาผมนะตอนนี้นะฮะแต่เกิดใครรู้จักวิธีอื่นก็แนะนำได้นะครับผมจะได้เอามาแนะนำแนะนำเพิ่มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ผมชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่part หน้านะครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับ